องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬร่วมกับจังหวัดบึงกาฬเชิญพี่น้องชาวบึงกาฬร่วมงาน 14 ปี เปิดประตูสู่นครนาคา ออกพรรษาบึงกาฬงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ พบกับกิจกรรมภายในงาน รับชมฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย การแสดงจากศิลปินดัง วันที่ 5 ตุลาคม พบกับเวียงนฤมล และคณะหมอลำเสียงอีสานแบบเต็มวง วันที่ 6 ตุลาคม พบกับไหมไทยหัวใจศิลป์ วันที่ 7 ตุลาคม พบกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเต็มวง รับชมฟรีตลอดงาน โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายภายในงาน การแสดงของเยาวชนในจังหวัดบึงกาฬและ To Be Number One พิธีเปิดงาน 14 ปี เปิดประตูสู่นครนาคา การประกวดธิดานาคาบึงกาฬขบวนแห่พานบายศรี พิธีบวงสรวงพญานาค การแข่งขันเต้นบาสโลป การแสดงเรือไฟ การปั่นจักรยาน เปิดประตูสู่นครนาคา ออกพรรษาบึงกาฬและพบกับถนนอาหาร สตรีทฟู้ด อาหารที่หลากหลาย สดใหม่ สะอาด และของที่ระลึกในงาน แล้วพบกันวันที่ 5-7 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ณ ถนนข้าวเม่าริมโขง จัดงานโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬรับชมฟรี ฟรีตลอดงาน